คลิปของน้องอ่ะเขาเป็นไวรัลคือบางคลิปเป็นสิบล้าน <laughs> สิงคือพี่นั่งดูแบบฮะตีกลองมีคลิปตีกลองชูดบาสเล่นเบสร้องเพลงคือไม่ต่ำกว่าล้านแน่นอนแต่บางคลิปก็ดีดไปถึงสิบล้านสิงว่าเป็นเพราะอะไรคะ
หนูว่าเพราะว่าด้วยความที่ในโลกอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยมี หรืออาจจะมีผู้หญิงที่ได้ทำกิจกรรมพวกนี้ แล้วก็บางคนเขาก็อาจจะอยากทำเหมือนหนู แต่เขายังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเอ้ยมีความสนใจเอ้ยน้องคนนี้ตีกลองวะเขาอาจจะแบบแชร์ไปให้ลูกเขาดูหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนดูเอ้ยคนนี้เท่ว่ะหรือว่าเอ้ยอยากทำแบบนี้ว่ะอะไรเงี้ยค่ะหนูว่ามันเป็นสิ่งที่คนกำลังสนใจอยู่
อืมอืม อ่าอ่า พี่เข้าไปดูข้างในคนก็จะบอกว่าท่าควงกลองมันไอ้ควงไม้ไม้ตีกลองแต่สำหรับพี่นะพี่บอกเลยด้วยความที่พี่เคยเรียนหญิงล้วนมาตลอดสิ่งที่แบบเป็น
ของไม้
moment ที่ใช่เลยคือเสยผม <laughs> เสยผมปุ๊บเนี่ยแบบหืมอย่าอย่าแล้วผมพิ้วไงลองเสยผมสิ
อาจจะหลุดไหมคะ
เออคือการเสยผมเนี่ยคือสิ่งที่แบบมันดูเท่ดูแบบตีกลองไปแล้วเสยผมมันจะดูแบบดูเท่เล่นบาสอะไรเงี้ยเนาะคนดูก็จะรู้สึกเหมือนแบบดูมีความเป็นธรรมชาติสิ่งที่สำคัญคือสิ่งเป็นธรรมชาติเนาะ
ค่ะ